ครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งครับผมมากินดูทุ่งนะครับวันนี้มาเดินโคกเดินป่า ก็มาเจอดง ของต้นโสมป่านะครับนี่ทองพันดุลหรือว่าโสมป่านะครับ มีผลแห้งด้วยครับ <laughs> ผลแห้งเอาไปเพาะพันธุ์ได้นะครับ ผลแห้งของเขานี่ก็คือต้นของเขาครับ นี่ก็ต้นโสมป่าครับ นี่เยอะเลยครับนี่ดอกของเขานะครับ โดนแดดก็เลยหุบหน่อยนะครับ โสมป่าสวยๆครับหัวข้างล่างก็คล้ายๆโสมคน นะครับสรรพคุณก็ไม่ต่างกันครับ เอาไปใช้ในการบำรุง สุขภาพบำรุงกำหนัดนะครับซึ่งจักริดก็เอาไป ใช้ในการเข้าตำรับสมุนไพรดองดูทุ่งสูตรเตียงพังของจักริดนะครับ เจอนี่เยอะเลยครับเป็นดงเลยนะครับเยอะมากครับ <laughs> ผีผักเทวดาถีบให้มาเจอครับ โอเคครับผมให้ดูดอกสวยๆครับ ดอก ลำต้นใบ นะครับต้นโสมป่า โอเคครับสวัสดีครับ